เพราะว่าซ้อมมาแค่สิบ วิ่งยี่สิบเอ็ด อ่าอ่าลองลองดูนะแม่เนาะ
โอเคค่ะ
แม่ซ้อมเมื่อไหร่ เออสิบมั้ง <laughs> ไปจ้า <laughs> กิโลแรกก็เงี้ยแหละยังได้อยู่ เช้ามากเป็นฉันกำลังจะไปบุรีรัมย์จ้าตอนนี้นะคะก็คือ หมิวจะไปบุรีรัมย์เพราะว่ามีงานวิ่งนะคะที่บุรีรัมย์นะคะก็รอบนี้ลงไปยี่สิบเอ็ดโลนะจ๊ะก็ จะเป็นยังไงเราจะมารอดูกันดีกว่าจ้าแต่ตอนนี้แบบ boarding แล้วเครื่องจะขึ้นละไปละ อ่าเริ่มแล้วจ้าร้านแรกนะคะ Suki Desu จ้าคราวที่แล้วเรามาแล้วนะคะเพราะว่าเรากินชาเขียวที่นี่แล้วก็อร่อยมากรอบนี้เราก็มาซ้ำอีกนะจ๊ะร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดเก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ ไม่มีคนเลยแกดูดิแบบว่าเออเนี่ยมีแต่คนของเราเองอะทุกคนออกสื่อค่ะ นี่นะจ๊ะ อะไรนะเมนูอะไรนะอะไร toast วะเออ signature toast กับ
ปังปิ้ง
ปังปิ้งนะคะแล้วหมิวก็คือสั่งสิ่งที่ฉันรักที่นี่ที่สุดก็คือ ชาเขียวจ้า อร่อยมากทุกคนแบบคราวที่แล้วหมิวมาก็คืออร่อยแต่ว่า vlog ช่องนั้นมันบินไปละ เออมันมันบินเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอีเมลที่มันผิดพลาดแล้วมันก็ช่องถูกลบไปปริยายคราวที่แล้วฉันมากินแล้วค่ะที่นี่แล้วฉันก็แบบขอมาซ้ำนะจ๊ะ
ช็อกโกแลตดีมาก อาจ้ะ
อร่อยมากฉันชอบมากใครมาบุรีรัมย์นะจ๊ะ
เริ่ม
Suki Desu หรือเปล่าชื่อร้าน ชาเขียวอร่อยมากหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทจ้าได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วจ้า ทุกคนอะดูมี ตากล้องส่วนตัวนะจ๊ะ ถ่ายไม่หยุดเลยตั้งแต่ร้านเมื่อกี้ แต่ไม่เคยลงเลยนะแบบเก็บตัวเงียบแต่ถ่ายทำไมไม่รู้
ถ่ายไว้ดูคนเดียว
<laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านไก่ย่างสีดานะคะทุกคนก็อาหารมากหน้าหลายตานะจ๊ะมาอีสานก็ต้องกินส้มตำหรือเปล่าเซส แต่คนไม่ค่อยมีนะรู้สึกว่าเออโล่งๆดี หรือว่าเขาจะมากันตอนเย็นเหรอ
อืมเอ๊ะแต่ลืมปิดสองโมง
อ้าวร้านเปิดถึงสามโมงนะคะทุกคน ใครจะมารีบมาจ้า มาถึงแล้วจ้าปราสาทเขาพนมรุ้งจ้าอาจจะดูงงๆมึนๆนะเพราะว่าเพิ่งตื่นกัน ก็เป็นปราสาทที่ สวยงามนะคะทุกคน แบบว่าถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนเราเพิ่งได้อะไรคืนมาจากเขาปะ ที่ว่าไปแบบเหมือนว่าไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว อะไรสักอย่างที่แบบ เป็นที่ที่เป็นแบบ หินหรืออะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะตอนเด็กๆก็คือชอบมาเหมือนกัน ทุกคนปราสาทเขาพนมรุ้งแดดแรงมาก ฉันมาตอนประมาณห้าโมงเย็นแดดอย่างเงี้ย อืมตาหยีไปหมด แล้วก็ตอนเนี้ยคือพระอาทิตย์อะอยู่หลังปราสาทแล้ว ซึ่งถ้าใครมาช่วงเนี้ยก็คือถ้าถ่ายรูปตอนหน้าปราสาทคือไม่ได้แล้วนะ เราอาจจะต้องมาช่วงเช้านะคะ ก็แนะนำให้มาช่วงเช้าดีกว่า เพราะว่า แดดมันแรง มันแดดมันอยู่ข้างหลังปราสาทแล้วมันไม่สวยอะ นี่ไงทุกคนที่เมื่อก่อน ถูกออกไปแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วจ้า เรามาเดินปราสาทเมืองต่ำนะคะ แต่ว่าปราสาทปิดแล้ว เราก็เลยเดินตลาดนัดจ้าคุณตาคุณยายขายของเลย เต็มสุดๆ จะบอกว่าเราซื้อข้าวจี่เป็นไง ที่เป็นไง เอาเตงเอาดี
ร้อน
ๆเออร้อนอ่ะ
ได้ร่อยโอ้จะร้อน
โอ้ ร้อนร้อน
ดีปะ
ร้อนมากแค่นี้หรอไม่เคยกินอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ สนามวิ่ง เส้นชัยอยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือเราเดินรอบๆนะคะ ก็คือว่าสิบกับยี่สิบเอ็ดอ่ะจะเข้าเลนเดียวกัน แล้วก็สี่สิบสองอ่ะจะเข้าอีกเลนหนึ่งซึ่งเลนก็อยู่ติดกันเนี่ยแหละ แต่เราอ่ะน่าจะได้เข้าประมาณ เราออกตัวสองทุ่มนะคะ น่าจะได้เข้าประมาณเกือบเที่ยงคืนเนาะก็เดี๋ยวจะรอดูกันว่าวันนี้ ฉันจะเข้าด้วยสภาพไหนยี่สิบเอ็ดกิโลจ้าแม่ comeback แล้วจ้ารอบที่แล้วนะคะหมิวก็มาใช่ไหมแต่ว่ารอบที่แล้วหมิวมาเล่น fun run เพราะว่าเนื่องจากเข่าไม่ดี แต่ว่ารอบนี้ก็คือเราซ้อมมาแล้วนะคะแล้วคือยี่สิบเอ็ดกิโลจ้าทุกคน อ่า ลูกชิ้นยืนกินเหรอคะ ยืนกิน ทุกคนมีแต่คนแต่งแฟนตาซีเยอะมาก เมื่อกี้เห็นว่ามีคนแต่งชุดแบบกี่เพ้าจีนแบบว่าอลังมากทุกคน ก็ตลกดีอ่ะ ข้างหน้าก็เฮ้ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศพวกคนที่เขาเออถ่าย แฟนไอ้แต่งตัวแฟนตาซีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คือรอรอแบบสี่สิบสอง จะออกตอน สิบแปดสามศูนย์นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้สี่สิบสองแล้วก็เป็นกำลังใจที่ยี่สิบเอ็ดกับเราด้วยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหมคนจะบอกว่าเขาแข่งระดับประเทศเลยนะคะระดับโลกดีกว่าเพราะว่า
เพื่อนๆนักวิ่งทุกท่านเลยครับ
มีนักวิ่งนะคะจากสี่สิบหกประเทศนะคะในการมาวิ่งครั้งนี้นะคะ
ผมเอง ยินดีต้อนรับให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการวิ่งและ จบแต่ไม่เจ็บ แล้วพบกันที่เส้นชัยแต่ยังไงขอให้ นักวิ่งทุกท่านทำลายสถิติของตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฮาล์ฟมาราธอนจ้า เตรียมตัวแล้วแม่ ปรากฏล้มขาพลิกไม่ได้วิ่งกู
ตำนานจะอยู่ตลอดไป
บล็อกสี่ อุ้ยเรามาอยู่ในสนามแล้วพี่
เพื่อนเราอีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะ
นู่นอยู่ข้างหลัง เอ้ย
เราต้องรอดนะคะเราต้องรอด
สามคนเราจะวิ่งเกาะกลุ่มกันไปค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
จะไม่ทิ้งกันเหรอ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเพราะว่าซ้อมมาแค่สิบ วิ่งยี่สิบเอ็ด อ่าอ่าลองลองดูนะแม่เนาะ
โอเคค่ะ
แม่ซ้อมเท่าไหร่
สิบ
เออสิบมั้ง ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้เขามีบริการในนี้ด้วยพี่อะไรนะนวดเข่า ไอ้นวดนวดมันจริงๆเขาก็นวดได้แต่ถ้าเราบอกเขา มันมีพี่เออพี่ผู้หญิงเขานวดได้อยู่ แบบมันก็มีทั้งนวดทั้งฉีดทั้งแบบยืดเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเอ่อ service
หน่วยปฐมพยาบาลอ่ะ
เป็น service ที่เขาทำให้เรานะคะเพราะว่าเราวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลมันก็คือค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่ซึ่งเมื่อกี้เขามีแก๊งข้างหน้าเขาวิ่งเขาวิ่ง warm ว่ะเอาเว้ย เอาเว้ยอย่าให้อย่าให้ยิมเรามันต้องเสียชื่อเว้ยที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเว้ยอยู่ในบล็อกแล้วจ้านะคะหมิวนะคะแล้วก็พี่สองคนได้บล็อกที่สี่นะคะเพราะว่าเรา plan ไว้ว่าเราจะวิ่งประมาณสามชั่วโมงนะคะไม่เกินสามชั่วโมงครึ่งเราก็ได้อยู่บล็อกที่สี่นะจ๊ะแม่ มีผู้เหมือนสี่สิบสองนะคะ มีผู้เหมือนกันจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะ ไปจ้า <laughs> กิโลแรกก็เงี้ยแหละ ยังได้อยู่ หนึ่งกิโลแรกผ่านไปแล้วค่ะ ทุกคน เป็นไงพี่สาว
สบายชิวๆไม่เหนื่อยเลย
เออชิวๆ เมื่อกี้เราผ่าน เราผ่านเวทีนึงไปแล้วนะคะ แต่เราแทบไม่ได้ดูน้องเขาเลยเพราะว่า กูก็วิ่งเอาไปเอาตายอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน แอบตึงๆน่องแต่ว่า มันก็มันก็ได้อยู่ เพราะมันกิโลแรกไง อีกยี่สิบอ่ะ <laughs> อีกยี่สิบอะเตง
ปีหน้ามาเอาได้ไหม
ปีหน้ามาอะไรมีสามไหมคะ มีสามโลเปล่า
ฮะ
เอาแค่สามพอ
ได้สี่สองโอเคเจอกัน
มี มีมี เออ ปีหน้าสี่สิบสองจะเจอเธอไหม
ไม่เจอ
<laughs> แต่ปีหน้ายี่สิบเอ็ดทับหนึ่งอาจจะเจอเรา
no
หรือเปล่าให้มันเป็นเรื่องของอนาทุกคน ผ่านกิโลที่ห้าแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหมิวก็คือวิ่ง เบาๆสลับเดินเร็วนะคะ เพราะว่า ทำเหนื่อย ก็คือตอนนี้นะคะ ได้ออกมาจากเออ Chang International Circuit แล้วนะจ๊ะ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่บนถนนค่ะ เพราะเขาปิดถนนตั้งแต่สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ ก็ กิโลที่ห้า ผ่านไปแล้ว เหลืออีกสิบหกกิโล เอาวะ ไปต่อกันจ้า สภาพยังดีอยู่ปะสิบโลแล้วยังประมาณ โดยประมาณ
สิบกิโลค่ะ เก้ากิโลค่ะ
เท่าไหร่แล้วเรา
เก้าโล
เก้าโล เหลือ <laughs> ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยโลที่สิบแล้วค่ะ ตายแล้ว ตายแล้วสังคมเขาวิ่งเข้ากันแล้วยี่สิบเอ็ด ฉันยังอยู่ฝั่งตรงข้ามจ้ามีแหวะกินอะไรรู้ปะปลาต้องโกทุกคน แจกปลาต้องโกน้ำเต้าหู้ ร้อน พ่อจ๋าหนูร้อน มีน้ำเต้าหู้จ้า ไปต่อเต็ง ไอ้สาวเราอยู่ไง วิ่ง วิ่งเร็วอาจเจ็บเข่าวิ่งเร็วอ้วนเหมือนเก่าโคตรเจ็บใจ อ้าว
อ้าวอ้าว
เต็งด่าเราเปล่า
ใช่
<laughs> ชันเลยอ่ะ ชันมากๆ
คุณแม่สุดยอดมากเลย
สองกิโล สุดท้ายค่ะทุกคน ผ่านโลที่สิบแปดมาแล้ว สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สิบแปดผ่านมาแล้วก็เออ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เริ่มไอ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะตอนนี้อุณหภูมิลดลงนะต่อเนื่องเลย แต่ว่าเรามีเหงื่อเราก็เลย ไม่ค่อย ไปคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหม ไปต่อค่ะทุกคน สองกิโลเมตรสุดท้ายค่ะกับ วงเวียนที่เป็นศูนย์รวมของ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นเขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ อะไรสักอย่างใครขึ้นมาอยู่บนช้างก็ไม่รู้ รัชกาลที่หนึ่ง ขึ้นมาอยู่บนช้างนะคะ ตอนนี้เราผ่านแล้ว เป็นการไลฟ์สดเลยทีเดียว เหนื่อยมาก แต่ถามว่าปีหน้ามาไหม ก็มาเพราะว่ามันสนุก ผู้คนทุกคน nice มากนะคะเพราะว่า เขาเหมือนว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาเชียร์นะจ๊ะ ทุกคน กิโลที่ยี่สิบแล้วค่ะ อีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายนะจ๊ะ ฉัน ฉันจะสปรินแล้วไม่ไหวแล้ว อุ้ยอวตารอวตารพี่อย่าเพิ่งไป อวตาร อวตารพี่ไปแล้ว พี่ไปแล้วฉันต้องวิ่งตามเขา ทุกคนคือคือตอนเนี้ยเออทางพวกแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เริ่มที่จะ <laughs> เงียบเสียงแล้ว กูยังไม่ถึงเลย <laughs> cut off ตอนเที่ยงคืนนะคะตอนนี้เวลาห้าทุ่มนิดๆห้าทุ่มสิบห้าทุ่มยี่สิบประมาณ คาดว่า คาดว่าใกล้เข้าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปเอ่อสับตีนแตกตรงหน้าเส้นชัยนะจ๊ะ
จุดที่ ยี่สิบ นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับนักวิ่งทุกๆท่านนะก่อนที่จะเข้าเส้นชัย
ถึงแล้วเส้นชัย ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ เป้งฉันได้แล้ว คนฉันเป็น first half ฉันได้หมอนผ้าห่มกลับบ้านจ้าจากบุรีรัมย์ เขาบอกว่าไปแค่สองร้อยห้าสิบใบนะคะก็คือฉันเป็น first half จากครั้งที่แล้วฉันวิ่ง fun run นะคะแล้วรอบนี้ก็คือวิ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงกับประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะก็ทัน cut off ค่ะก็ได้เหรียญได้เสื้อ finisher นะจ๊ะฉันจะรักษาเสื้อ finisher เท่าชีวิตเลยอะ เขาให้เรามากินนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ กินให้กระหน่ำเลยเพราะว่าเราหิวมาก เรากำลังต่อแถวลูกชิ้นยืนกินนะคะทุกคนก็ ที่ว่าเด่นดังนะคะของบุรีรัมย์แล้วก็มาลองจ้าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะตอนนี้ก็คือรอคิวอยู่ประมาณพักใหญ่ๆแล้ว ทุกคนลูกชิ้นยืนกินค่ะฉันเอ่อโอ๊ยมือสั่น ลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดของดีบุรีรัมย์นะจ๊ะ โอ้มันไม่ร้อนแล้วมันไม่กรอบแล้วอะ ข้าวเกรียบปากหม้อจ้า
เอาได้อันเดียว
อืม เพราะว่าเหลืออันเดียวเหลือคูปองแค่อันเดียว แบ่งกัน
ไม่นึกว่าถ้วยหนึ่งจะได้แบบ
แบ่งกันกินดิ
สองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อจ้า นั่งกลางดินกินกลางทรายสุดๆ
แบบ local
อืม
กินไหมกินไหม
อร่อย
มีของเหลือด้วย มีมีใบเหลือ นี่พี่เอาเอาข้าวมาเผื่อเอาไหม
ไม่เอากินด้วยกัน มันแบบ มันเหมือนว่าอากาศมันหนาวใช่ปะแล้วพอมันกินอะไรร้อนๆอ่ะแล้วมันเลิศเว้ยเต็ง finisher สุดๆไม่ได้ finisher อะไรนะ finisher อันนี้จ้า หมดแล้วนะจ๊ะจบแล้วกับบุรีรัมย์ run นะคะเพราะว่าหมิวก็คือวิ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะคะไปเรียบร้อยแล้ว
ปีหน้ามาอีกไหม
เออได้อยู่นะปีหน้าน่าจะยี่สิบเอ็ดแหละเพราะว่าสี่สิบสองไม่ไหววะ
ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะเพราะพรุ่งนี้จะเริ่มเที่ยวอีกจ้า
มาเยอะมากเลยอ่ะ
สวัสดีในวันที่เอ่อสามของทริปบุรีรัมย์นะคะหลังจากที่ไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลมาเมื่อวานวันนี้ฉันรู้สึกตึงขามากนะคะก็คือตึงช่วงข้อพับข้างหลังก็ยังพอเดินได้อยู่ <laughs> แต่ว่าถามว่าปีหน้ามาไหมก็น่าจะมาตอนนี้นะจ๊ะอยู่ที่คาเฟ่ Unbox Project บุรีรัมย์นะคะก็คือคาเฟ่นี้เขาปิดทุกวันจันทร์นะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์นะคะหมิวก็เลยได้มานะคะเพราะรอบที่แล้วมาแล้วเขาปิดวันจันทร์จ้าโอ้ยวันนี้แดดค่อนข้างที่จะฉ่ำเลยนะคะสามารถถ่ายรูปได้แบบฉ่ำ บานอฟฟี่มัทฉะจ้า ชาเขียวจ้าเต็งอร่อยมากหนึ่งร้อยห้าบาทนะคะเป็นเออชาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเอาอันนี้ไปผสมกับนมนะจ๊ะแบบตีพร้อมกับนมเลยนะคะในราคาหนึ่งร้อยห้าบาททุกคนหนึ่งร้อยห้าบาทเองอะตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่ที่ร้านกะเพราต้นคูณนะคะอยู่ข้างสนามช้างอารีนาเลยนะจ๊ะ รุ่นพี่บอกว่าเป็นร้านกะเพราที่อร่อยในบุรีรัมย์เลยนะคะที่แบบคนบุรีรัมย์มากินเยอะมากๆก็ ฉันสั่งแบบเผ็ดน้อยนะคะเพราะว่าเขาทำเผ็ดหนักมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะเมนูก็คือไม่แพงค่ะกะเพราหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยห้าสิบแล้วก็ไข่ดาวก็คิดตามจำนวนฟองนะคะฟองละสิบบาท ทุกคนนี่นะจ๊ะกะเพราเนื้อนะจ๊ะ feel กะเพราเนื้อสับสับนะคะ เหมือนพวกที่ เผ็ดไหมว้ายยังไม่ได้กิน จะลองชิมของพี่ชายนะคะ เป็นแอบดี ไข่มันเป็นไข่เป็ดไงก็เลยแบบอร่อย ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะคะ อ่าหน้าชื่อนี้นะคะก็กำลังจะเช่า จักรยานนะคะในการ ปั่นรอบๆนะจ๊ะเป็น feel แบบ ต่างจังหวัดญี่ปุ่นทำนองนั้นเดี๋ยวเราลองไปถามมาก่อนว่าค่าบริการอะไรยังไงคันละยี่สิบบาทค่ะอ่า
ไปจ้า
เขาเขาให้ปั่นจน
แก
จนมืดเลยเหรอ
แล้วแต่จะมีปัญญาปั่น
แล้วแต่จะได้คืน
เออ
อันนี้น่าจะได้
อ่าพี่สาว
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางไหนไม่รู้เดี๋ยวเราจะปั่นตามเขา ปั่นตามเจ้อะ อุ้ยมีลูกวัวด้วยพี่ดู ตัวนั้น เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยอันนี้ลูกวัว ทุกคนมันดีมากอ่ะ เอาละค่ะตอนนี้ ฟ้ามืดแล้วแต่ มาแล้วค่ะหายนะยังปั่นไม่ถึงเลยจ้า ตายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนกลับมาถึงจุดคืนจักรยานอย่างปลอดภัยจ้า เฮ้ยลุ้น คือแบตก็จะหมดด้วยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะวันที่สี่ของทริปจ้าตอนนี้นะคะก็คืออยู่ที่สนามบอลค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะเราจะมาอัปเดตเสื้อกันนะคะเพราะว่าปีที่แล้วหมิวมาก็คือซื้อเสื้อไปสองตัวจ้าแต่ว่ารอบนี้นะจ๊ะเราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่อัปเดตเสื้ออีกไหม อัปเดตจ้าหมิวนะคะ ซื้อตัวนี้จ้าสีดำนะคะ ก็คือเขาบอกว่าทำมาจากขวดพลาสติกจ้าในถ้าเราซื้อจากช็อปอะหกร้อยสี่สิบแต่ราคาป้ายอะเจ็ดร้อยสี่สิบนะจ๊ะลดไปร้อยหนึ่ง ตัวนี้เลยมีสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว ซึ่งสีน้ำเงินมีแล้วจ้า ก็เลยแต่สีเขียวก็สวยนะเนี่ย แสบตาดี เรามาอยู่กันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จ้ามาจากเป็นเพราะว่าวันนั้นนะคะ ที่หมิวมาวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลก็คือวิ่งผ่านศาลหลักเมืองจ้าแล้วก็แบบว่าเอออยากมาถ่ายรูปนะคะ อยากมาไหว้ด้วย ก็ อย่างนี้จ้าค่อนข้างที่จะ ออกแนวจีนๆนะคะ ทุกคน อ๋อเขามีธูปเทียนอะไรอย่างนี้ให้เราแบบว่า เขาให้เขาไม่มีให้โอนเหรอ อ่าเขามีโอนนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีโอนแล้วนะคะธูปเทียน ไม่ต้องพกเงินสดแล้วจ้า ได้รับธูปมาแล้วนะคะ เขาก็คือไหว้ตามจุดนะคะ มีทั้งหมด สี่ จุดจ้าจุดที่หนึ่งไหว้สามดอก แล้วก็ไหว้จุดที่สองไหว้หนึ่งดอก จุดที่สามไหว้หนึ่งดอก แล้วก็จุดที่สี่ไหว้เก้าดอกนะคะ อันนี้เขาจัดเป็นชุดมาแล้วนะคะ ธูป หนึ่งชุดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีไหว้แบบ full option ก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ก็คือจะมีพวกน้ำดื่ม พวกพวงมาลัยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราแบบเอาแค่แบบ basic ก็พอค่ะ กลับแล้วจ้าทริปนี้ของเราจบแล้วใช่ไหมจ้าพี่ยุ้ย อุ๊ย sorry พี่ยุ้ยแล้วก็พี่เอนะคะ กับกรุงเทพมหานครพร้อมกันจ้า ไว้เจอกันทริปหน้านะคะกับฮาล์ฟมาราธอนบุรีรัมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย